คนไข้บินมาจากอเมริกามาใส่รากฟันเทียมกับพี่หมอโชค แต่บังเอิญว่ามีปัญหาเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยครับ เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้ก็เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้เนี่ย คือต้องบอกก่อนว่ามาทำรากเทียมเนี่ยตั้งแต่ปีสองสามนะครับแล้วก็มาทำรากเทียมอีกทีปีสองสี่คนไข้เนี่ยกำลังจะบินไปเมืองนอก แล้วก็ฟันหน้าเนี่ยใส่ออกมาแพนออกมาสวยมาก เราก็ทำเหมือนเดิมก็คือเราทำการสแกนเนาะแกนฟันปลอมออกแบบออกมาสวยแล้วก็เป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนใส่เนี่ย มันเกิด error ขึ้นนิดนึงเวลาเราไขลงไปเนี่ยตัวเซอร์โคเนียเนี่ย ตรงขอบมันอะมันมีการกระเทาะร้าวนิดนึงนะครับ อันนี้คือที่ตอนไขนะพี่หมอได้ยินเสียงแล้วก็สังเกตได้ว่ามันมีนิดเดียวเอง พี่หมอก็เลยเฮ้ย ก็เลยถอดมาเช็คอีกทีหนึ่งปรากฏว่ามันร้าวจริง แล้วก็วันนี้ก็เลยแผนแก้คุณแม่นะครับ เดี๋ยวไปดูในปากกันนะครับว่าแผนแก้ยังไงแล้วในปากเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย อันนี้นะครับเป็นตัวจริงเนาะเพื่อนวันเคสเนี้ยแม่ใส่มาแล้ว จากอีกสาขาหนึ่งนะครับ แต่บังเอิญว่าวันใส่เนี่ย มันเกิดรอยร้าวขึ้นนิดนึงนะครับ ยังไงคนไข้ก็ไม่เห็นเนี่ยใช้งานได้ปกติ ดูในนี้คือไม่มีทางรู้เลยนะคออย่างเงี้ยปุ๊บธรรมชาติดูไม่ออกเลยแล้วก็สวยงามแข็งแรง แม่ใช้งานไประหว่างรอตัวอีกตัวที่นึงที่ผมทำให้ใหม่เนี่ย แม่มีปัญหาไหมไม่มีเลยใช่ไหมคะ
อืม
สบายดีเลยเนาะเออ อันนี้คือตัวจริงนะครับ แต่ตัวงานเนี่ยมี defect นิดนึง เดี๋ยวผมเอาให้ดูว่างาน defect เป็นยังไง นะครับ ขั้นตอนก็คือเราต้องถอดมาเช็คก่อน นะครับ เสร็จปุ๊บไขออกตัวที่หนึ่ง ไขออกตัวที่สอง อย่าเพิ่งขยับนะคะ แล้วก็ไขออก ตรงนี้จะเป็นสะพานฟันแล้วก็เป็น ตัวครอบนะครับ ทีนี้มันเกิดขึ้นได้คือว่าในการออกแบบเนี่ยเซอร์โคเนียแข็งแรงมากแต่ว่ามันจะมี weak point เล็กๆตรงนี้ซึ่งมันในบางเคสเกิดขึ้น
อืม
อันนี้เป็นซี่ฟัน อันนี้คือปกติดี นะครับ อันนี้โอ้แน่น อย่าเพิ่งขยับนะแม่นะ อันนี้คือตัว นี่ จะเห็นรอยตรงนี้นิดนึงเห็นปะ เนี่ย ดูในนี้ไม่เห็นมันเป็นรอยร้าวนิดเดียวเองเนี่ยตรงขอบนี้นี่เห็นไหมเห็นนะอ่าเนี่ย อันนี้คือเป็นรอยร้าว ซึ่งอันเนี้ย ตอนใส่ไม่มีนะครับแต่ตอนไขลงไปแน่น่ะมันเกิดแรง เหมือนกับเบียดกันนิดนึงแล้วมันดังป๊อกนิดเดียวเองแค่ร้าวนิดนึงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยพี่หมอก็เลยคุยกับคนไข้ว่า วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตคนไข้คุณแม่เนี่ยกลับมาอีกทีนึง คุณหมอนะครับจะทำอีกตัวนึงให้นี่นี่ตัวเก่าเนาะ นี่ตัวใหม่ นะครับก็จะทำอีกตัวหนึ่งให้แล้วก็ จะสั่งอีกชุดหนึ่งมาให้ชุดใส่หนึ่งสองตัวนี้นี่ จะใส่ตัวต่อเนี่ย คือสั่งมาสำรองให้อีกชุดหนึ่งเลย คุณแม่จะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเพราะว่าเดี๋ยวแม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศ นะครับ นี่ให้ดูอีกทีนึงเนี่ยก็คือสั่งให้อีกสองชุดเลย นะครับ โดยที่เพื่อให้แม่ได้กลับเมืองนอกแล้วก็ ไม่ลำบาก กลับได้ทันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็พยายามช่วยอย่างเต็มที่นะครับนี่อันนี้เป็นตัวเก่าอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับแล้วก็มีชุดนี้ให้สองชุด นะครับจะเห็นว่าอันนี้คือเก็บเงินคนไข้รอบเดียวแต่เบิกมาให้สองชุดเลยนะครับ เพราะว่าคนไข้รีบนะครับแล้วก็ พี่หมอมองว่าเนี่ย ใส่ปุ๊บเป๊ะเลย ก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยน planning เพราะว่าอันเนี้ย เรายึดมาจากทางแลบ เพราะมันจะโดยโปรโตคอลมันต้องได้นะครับแต่บางทีมันมี error นิดนึงเนี่ยมันมันกระท้อดังป๊อกเลย เราก็ไม่สามารถพี่หมอไม่สามารถใส่ของที่เรารู้สึก ไม่โอเค ได้นะครับมันมีนิดนึงคุณแม่ไม่รู้หรอกถูกไหมแม่ไม่รู้เลยใช่ไหมตอนใส่เออนะครับก็เหมือนกับทำฟันให้แม่เราอ่ะ มันมีนิดนึง เราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยอะไรก็ได้แต่ว่าส่วนตัวพี่หมอมองว่า ถ้าเป็นแม่เราเราก็อยากให้ดีๆแล้วก็ เสียตังค์เพิ่มได้ถ้าเป็นแม่เราใช่ไหม ก็เลยนี่สั่งทำมาอีกชุดหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเรายึดในปากก็เป็นอันเสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลย เห็นไหมครับว่าจริงๆร้าวนิดเดียวเองเนาะแล้วก็คนไข้ต้องมาแก้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าพี่หมอก็มองว่ายังไงต้องทำตัวใหม่ แล้วก็ตัวข้อต่ออะไรเงี้ยพี่หมอก็อาจจะต้องสั่งอีกชุดหนึ่งมาให้ด้วยเหตุผลคือไม่งั้นเดี๋ยวคนไข้จะไม่มีฟันต้องฉีดยาซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยก็อธิบายคนไข้แล้วก็คิดว่าการทำโดยที่ใส่ตัวนี้ไว้อยู่จริงๆต้องส่งไปแก้เนาะแล้วก็ฉีดยาชาซ้ำพี่หมอก็มองว่าถ้าเป็นแม่เรานะครับเราไม่ฉีดยาได้ไหมแน่นอนอาจจะยอมเสียตังค์สองรอบพี่หมอเสียตังค่าตัวต่อเนี่ยสองชุดนะครับค่างานทางแลบเขา support ให้นะครับอีกอันนึงก็คือ มันนิดเดียวเองจริงๆไม่ถอดมาดูไม่มีใครรู้เลยนะเพราะแค่มันร้าว แต่ในมุมเราอ่ะเราทำรากเทียมมาเป็นหลักหมื่นๆซี่อ่ะนิดเดียวแค่สัมผัสเดียวอ่ะจับปุ๊บหรือว่าได้ยินเสียงแก๊กเดียวน่ะรู้แล้วว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นเพราะวันที่ไขอ่ะไขแล้วมันดังแก๊กเดียวอ่ะพี่หมอรู้เลยว่าเออเนี่ยตัวตัวสะพานฟันตรงเนี้ยมันเกิดรอย ร้าวขึ้นก็เลยถอดมาก็ร้าวจริงพอร้าวเสร็จปุ๊บก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าเดี๋ยวแม่จะกลับยี่สิบห้านี่นะไม่ทันไม่ทันก็เลยเร่งงานให้แต่ว่ายังไงเนี่ยถ้ามาแก้สองอย่างในวันนี้อาจจะไม่ทันเลยพี่หมอก็เลยให้แม่ใส่ไปก่อนแล้วพี่หมอเนี่ยเอา เอาชุดใหม่ให้เลยแน่นอนยอมเสียเวลายอม เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่อยากให้คนไข้เนี่ยนึกว่าว่าถ้าเป็นแม่เราอ่ะก็จะได้สบายขึ้นหนึ่ง ไม่ไม่เจ็บไม่ต้องฉีดยาชาซ้ำซ้อนเนาะ สองคือ ได้งานที่มีคุณภาพสูงที่สุดเท่าที่เราจะเป็นไปได้นะเพราะว่าบางทีใช้ของเก่าดีไซน์ไม่เหมือนเดิมพี่หมอบอกเออ พี่หมอจะเปลี่ยนดีไซน์บางจุดจะเห็นว่ามันมีตรงไอ้ตรงขอบเนี่ยพี่หมอทำให้มันยาวขึ้นนิดนึงเพื่อตัวบ่ามันจะได้ไม่บางมาก ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยช่างออกแบบมาเนี่ยจริงๆดีนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยมันนิดเดียวก็ไม่ได้ ซึ่งความแม่นยำหรือ error หรือองศาที่ยอมรับได้เนี่ย ในทางหมอฟันเนี่ยพวกนี้นับเป็นไมครอน พี่หมอทำได้แค่หนึ่งคืองานดีเราก็บอกคนไข้ว่าดีสองคือถ้างานไม่ดีเล็กน้อยแค่ไหนก็ไม่ปล่อยผ่าน พี่หมอคิดว่าถ้าคนไข้เป็นแม่เราอะจ่ายเงินแล้วไม่มีใครรู้หรอกถูกป่ะแต่คิดว่าถ้าเป็นแม่เราเราอยากทำให้ดีที่สุดก็คือบอกคนไข้แบบเรียนตามตรงขอเวลาเพิ่ม เพราะฉะนั้นในหลายๆเคสเนี่ยมาใส่ฟันกับพี่หมอเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือจบ happy ดีนะครับหรือบางเคสถ้ามันไม่ได้ส่วนใหญ่ก็เรื่องสีเรื่องรูปร่างซึ่งบางทีมันสวยสวยอยู่นะแต่คนไข้อาจจะอยากให้มันขาวขึ้นเข้มขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นความพึงพอใจของคนไข้หรือเนี่ยอย่างเงี้ยนานๆเกิดขึ้นทีแต่ว่าเราก็มีแผนสำรองเสมอซึ่งก็ดีใจนะครับที่วันนี้คนไข้ได้ยิ้มกลับบ้านแล้วก็ได้กลับไปเพราะฉะนั้นในการทำรากเทียมเนี่ย ในมุมพี่หมอที่จะเล่าให้ฟังคือ แต่ละคนแต่ละหมอก็ไม่เหมือนกันพี่หมอคงทำได้แค่ในงานของตัวเองว่าเราใส่สุดเราใส่เต็มที่เพื่อให้คนไข้อ่ะมีฟันที่ดีที่สุดเหมือนกับที่เราทำให้แม่เรานะครับค่าใช้จ่ายแน่นอนของดีๆอย่างเงี้ยมันไม่มี เขาไม่มีให้พี่หมอฟรีอยู่แล้วในทางบริษัทถูกไหมครับเพราะว่าคิดเงินพี่หมอเต็มแต่พี่หมอยินดีส่งมอบความรู้สึกดีๆเหล่านี้ให้กับคนไข้บางทีขาดทุนนิดๆหน่อยๆคิดพี่หมอคิดว่าเออมันเป็นกำไรคนไข้อ่ะเราก็คงสบายใจและเราสบายใจด้วย ขอแค่ทำงานกลับบ้านนอนหลับเพราะว่าเราทำเต็มที่แล้วอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ในช่วงปีนี้เนาะที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้กับคนไข้หลายคนก็รับรู้ได้นะครับล่าสุดคุณแม่ก็บางท่านก็บินมาจากเมืองนอกเนาะบินมาบอกอยากทำฟันปลอมค่ะพี่หมอโชคบอกเออพี่หมอทำรากเทียมครับไม่เป็นไรค่ะขอคุยกับพี่หมอขอถ่ายรูปกลับบ้านดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ตามดูพี่หมอโชคแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็แน่นอนในการทำฟันก็ยังคงทำอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะครับก็คงมีโปรเจกต์ดีๆนะครับให้กับคนไทยคนไข้หรือคนไทยได้อีกนะครับแล้วก็สิ่งที่เราทำได้นะครับการเป็นหมอที่ดีนะครับ คือการส่งมอบความรู้ประมวลทุกอย่างให้เหมาะสมกับคนไข้แต่ละหมออาจจะไม่เหมือนกันแต่พี่หมอมองว่า สิ่งเหล่านี้คุยกันนะครับภาษากลางก็คือภาษาใจคุยให้ส่งใจถึงใจนะครับให้คนไข้ได้งานที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับก็คงประมาณนี้คิดเห็นอย่างไรนะครับคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ